สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเลี่ยม พระเนื้อผง ซึ่ง เป็นพระที่ ช่างเลี่ยมพระ จะต้องเลี่ยมและประสบพบเจอกันบ่อยนะครับ นอกจากพระเหรียญแล้ว แต่สนนราคาการเลี่ยมพระเนื้อผงนั้นจะสูงกว่าการเลี่ยมพระเหรียญนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะครับ สำหรับพระเนื้อผงนั้นการเลี่ยมและการเปิดบล็อก ผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าการเปิดบล็อกของ พระเนื้อผงจะต้องเปิดกว้างกว่าปกติประมาณ 1.5 หรือ 2 มิลนะครับ ทีนี้ผมวาดบล็อกก่อนนะ ผมใช้ปากกาเปิดบล็อกก่อน แต่ว่าเวลาผมเลื่อย ผมจะเลื่อยให้เส้นปากกาเปิดบล็อกนั้นหายไปนะครับ เพราะว่า บล็อกมันจะได้กว้างกว่า พระที่เราต้องการเลี่ยมนะครับ เพื่ออะไรครับ จุดประสงค์ของการเปิดบล็อกให้กว้างกว่า เพราะว่าความชันของ พระเนื้อผงนั้น จะแตกต่างจากพระเหรียญนะครับ เพราะว่าขอบของพระเนื้อผงจะสูงและจะชัน และที่สำคัญคือเวลาโดน กับขอบกระจกนั้นพระเนื้อผงนี้จะบิ่นง่ายกว่าพระเนื้อเหรียญเพราะว่าพระเนื้อเหรียญเป็นพระโลหะใช่ไหมครับ เวลาโดนขอบเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเป็นพระเนื้อผงโดนกดโดนทับเนี่ยอาจจะบิ่นอาจจะร่อนได้นะครับ นี่แหละคือการ ทำบล็อกให้ห่างจาก ชิ้นงาน มากกว่าปกติ นี่เป็นเทคนิคนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดบล็อกแรกแคบ หรือว่าเปิดบล็อกธรรมดาแบบห่าง1 มิลเนี่ย เวลาเรา ประกบกระจกแล้วส่วนมากขอบมันจะไปบีบสันของชิ้นงานได้ครับ ชิ้นงานของพระนั่นแหละครับเก็บขอบบล็อกครับ เราเลื่อย เก็บสันของ บล็อกตัวเมียเสร็จแล้ว เราก็ อันนี้ครับ นี่คือบล็อกที่เราเปิดไว้ให้มันจะห่างประมาณ 1.5 ถึง 2 มิล เพราะว่าสันขอบมันจะสูงนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวผู้ครับ ตัวผู้ผมใช้ ความหนา2 มิลนะครับ หรือว่าถ้าพระท่านสูงท่านก็ใช้ 3 มิลได้นะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าความหนาของพระเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเลื่อยตัวผู้กันนะครับ เมื่อเราตะไบตกแต่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาเทียบบล็อกกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไร เก็บขอบสันของบล็อกตัวผู้ตัวเมียด้วยครับ แล้วก็ลอกกระดาษด้านที่เราจะกดนะครับ ลอกออกไปเลย หรือลอกแค่ขอบก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลากดบล็อกแล้วมันจะได้ดูคมดูสวย แล้วก็อย่าลืมมาร์กด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ แต่สำหรับบล็อกที่ไม่ได้พลิก ก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเป็นบล็อกที่ต้องพลิกต้องกำหนดด้าน A ด้าน B นะครับ แล้วก็ ขัดด้วยกระดาษทรายแล้วก็ ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ งานจะสวยไม่สวยอยู่ที่บล็อกนะครับ ถ้าบล็อกเปิดได้คมงานก็จะดูสวยครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าเราจะกดด้วยแอร์ปั๊มต้องเจาะรูตัวผู้ตัวกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบบล็อกกันดูนะว่า พอทำเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างไร ก็จะประมาณนี้ฮะ เห็นไหมครับ กว้างกว่าพระ2 มิล เดี๋ยวเรามากดบล็อกกันเลยครับ ด้วยแอร์ปั๊ม ไปกันเลยครับ เมื่อเรากดบล็อกได้ทั้งสองด้านแล้วก็มาเทียบดูกับพระครับว่า เป็นอย่างไรสวยงามไหมดูสันของขอบกระจกด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ตัดแผ่นกระจกเพื่อว่า จะได้ง่ายในการเดินน้ำยาเดี๋ยวเราจะไปทำแกนกลาง ชิ้นงาน พระเนื้อผงครับ แกนกลางของพระเนื้อผงผมเลือกใช้ ความหนา3 มิลนะครับเพราะว่าพระเนื้อผงจะค่อนข้างหนา ทีนี้ผมอยากให้พื้นที่ในการจับชิ้นงานแล้วก็ ขอบข้างจะดูกว้างกว่าปกติมันจะดูสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาวาดเส้นแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเลื่อยแกนกลางกันเลยครับ3 มิลนะครับแกนกลางตัวนี้ผมเลือกใช้ เวลาเลื่อยแกนนะครับให้เหลือเส้นดินสอ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับสำหรับพระเนื้อผงนั้นแกนจะต้องมินเมว่าจะ ใส่เข้าหรือใส่ไม่เข้านะครับอย่าให้หลวมเด็ดขาดเพราะว่าเนื้อผงการหลวมเนี่ยเวลาพระหลุดแกนนะครับเวลาโคลนเนี่ยบินแน่นอนครับชิ้นงานด้านใน ฉะนั้นการทำแกนต้องเผื่อไว้หน่อยให้มันฟิตนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องไปเก็บแกนใช่ไหมครับเผื่อบางทีเราไปเป่าไฟฟู่แล้ว แกนมันจะ หลวมแล้วมันจะกว้างขึ้นงั้นให้เราเผื่อไว้หน่อยนะครับ เมื่อเราเลื่อยแกนแล้วให้เราเก็บพวก ตะเข็บรอยของใบเลื่อยแล้วก็แต่งขูดเก็บ รายละเอียดให้ดูสวยงาม ก็ด้วยมีดขูดแล้วก็ตามด้วยกระดาษทรายครับ เดี๋ยวเราค่อยไป เทียบกับชิ้นงานแล้วก็ค่อยไปทำแกนใสกันต่อไปครับ เดี๋ยวลอกกระดาษเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปล้างน้ำเช็ดให้แห้งแล้วก็ ทำแกนใสครับสำหรับ การทำแกนใส ชิ้นงานเนื้อผงนี่ต้องให้ใสนะครับ เพราะว่า ผมใช้แกน3 มิลเพื่อจะดูว่าขอบข้าง จะได้โชว์ด้านข้างด้วยนะครับ ผมใช้ไฟฟู่เป่าแล้วก็ปาดด้วยน้ำยา แล้วก็ค่อยๆเอาไฟฟู่เป่าอีกรอบหนึ่งเพื่อให้น้ำยาแห้งเร็วขึ้นแล้วก็จะดูใสขึ้นนะครับ เป็นวิธีง่ายๆที่สามารถทำได้นะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เมื่อเราทำแกนกลางใสแล้วเดี๋ยวเตรียม พระเพื่อที่จะรัดแกนได้เลยครับ แต่ทีนี้เทคนิคการรัดแกนสังเกตดีๆนะครับ เพราะว่าพระเนื้อผงกับพระเนื้อเหรียญจะต่างกันครับ จะมีเทคนิค ก็ลนไฟด้วย ตะเกียงครับ หรือบางท่านอาจจะใช้ไฟฟู่เป่าก็ได้นะครับ แล้วก็เตรียมบล็อกไว้ด้วยนะครับ บล็อกตัวเมียไว้กด ทับแกนกลางให้ตรงให้เรียบ แต่เทคนิคการเข้าแกนนั้นมันจะมีความพิเศษนิดหน่อยครับ เดี๋ยวสังเกตดูนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนำไปใช้กันดูนะครับสำหรับการเข้าแกนพระเนื้อผง ถ้าเข้าแกนแบบที่ผมเข้านี่ส่วนมากความการบิ่นการหักจะไม่มีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวดูนะครับว่าทำอย่างไร ลนไฟไปเรื่อยๆให้อ่อนตัวนะครับ เดี๋ยวเช็คดูนะว่าอ่อนตัวไหม โอ้ยร้อน พอได้แล้ว อ่อนตัวแล้วให้เรา นำมาวางครับ สังเกตดูเอานิ้วแตะด้านบนครับ เสร็จแล้วใช้ ครีมดึงครับ ดึงด้านบนด้านล่างทั้งสองข้างเห็นไหมครับ ผมเรียกวิธีการนี้ว่าการถ่างนะครับ การถ่างนี้เป็นเทคนิคเก่าแก่แล้วนะครับ ที่ช่างเก่าๆเขาใช้กันก็นำมาใช้กันนะครับสำหรับพระเนื้อผง การใช้วิธีนี้จะทำให้ พระเนื้อผงไม่มีการบิ่นไม่มีการชำรุดเสร็จแล้วให้เราวางจัดระเบียบแล้วก็ ดูความเรียบร้อยแล้วก็หรือไม่เอากระจกครับ แผ่นฝาหน้ามาประกบแล้วก็คลิปหนีบนี้ไว้ให้เย็นตัวครับ แค่นี้เราก็ จะเป็นการเข้าแกน พระเนื้อผง ที่ง่ายและก็ ปลอดภัยครับ เมื่อแกนเราเย็นตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียม กระจกแล้วก็เดี๋ยวเช็คว่า แกนตรงไหม แล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมกระจกเพื่อที่เรา จะได้มาทำการเดินน้ำยากันครับ ได้กระจกไว้แล้วก็ล้างทำความสะอาดทั้งสองอันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมคลิป เตรียมมีดงัด เตรียมน้ำยาประสาน แล้วก็เดี๋ยวทำการเดินน้ำยา อย่าลืมผ้าไว้ซับด้วยนะครับ ทำการเดินน้ำยาตามถนัดได้เลยครับ สำหรับการเดินน้ำยาพระเนื้อผงที่เราเปิดบล็อกไว้แล้วนี่ บล็อกมันจะห่างจากชิ้นงานพระเนื้อผง เวลาเราเดินน้ำยาจะไม่ค่อยเจอปัญหาการเข้า น้ำยาไหลเข้าแกนนะ โดยส่วนมาก แต่ถ้า ท่านมือใหม่อาจจะต้องควบคุมน้ำหนักและก็ปริมาณของน้ำยานิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเข้าไปในแกนแล้วบางที พอชิ้นงานมันนานไปมันจะยุบนะครับ ถ้ายังมี น้ำยาไหลเข้าไปในแกน และมันอาจจะทำให้พระที่เป็นเนื้อผง ชำรุดได้นะครับ ในอนาคต นะครับเดินน้ำยาเสร็จแล้ว EP หน้าเรามาดูการแต่งชิ้นงานเนื้อผงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม กดกระดิ่ง กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ